หลักหมื่นหลักแสนดีมากๆ ถ้าคุณไม่เคลียร์หน้าของคุณอะ ถามกลับค่ะ ให้ของมันดีเลิศประเสริฐศรีแค่ไหนมันก็คงจะเข้าได้สัก5% 6%ถูกไหมคะอ่ะเรามาดูตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า Evening Care 4 Set มีโชว์ด้านหน้าด้วยนะคะ หลอดใหญ่ใหญ่ใช้คุ้มใช้นานนั่นเองนะคะ ตัวแรกที่จะมาบรรยายวันนี้ก็คือตัว Deep Cleanser นะคะ Deep Cleanser ข้อดีของเรานะคะ เอาไว้เช็ดทำความสะอาดหน้า และนะคะ นวดหน้าได้นะคะ คือข้อดีเนาะเขาเข้าไปช่วยนะคะ กระชับผิวหน้าทำให้ผิวหน้ากระจ่าง สว่างใสหน้าเงาใครอยากหน้าเงาหน้าฉ่ำเหมือนสาวเกาหลีต้องใช้นะคะ พอใช้ตัวนี้เสร็จนะคะ ก็คือตัวที่2ก็คือ foam cleanser นั่นเองนะคะ foam cleanser เขาทำความสะอาดสิ่งสกปรกและก็เครื่องสำอางออกจากหน้าของเรานะคะ ล้างเครื่องสำอางทำความสะอาดผิว เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้นั่นเองนะคะ ถัดมานะคะ ตัวที่3 Peeling Gel ข้อดีนะคะ Peeling Gel ของเรานะคะ เป็น เจลใสๆนะคะ ไม่มีเม็ดบีดนะคะ เป็นตัวผลัดเซลล์ผิวที่ตายออกจากใบหน้า ใครที่อายุเกิน 25 ปีในห้องนี้นะคะ ไม่ใช้ไม่ได้นะคะ เชื่อค่ะว่าในห้องนี้น่าจะเกินกันหมดแล้วนะคะ นะคะ โดยที่เขาเรียกว่าผลัดเซลล์ผิวบนใบหน้านะคะนะ โดยไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง นะคะ ใครอยากแต่งหน้าให้ติดนะ พยายามใช้นะคะ Peeling Gel สัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง แล้วแต่สภาพผิวหน้าของแต่ละบุคคลนะคะ ตัวที่ 4 ก็คือ Peel Off Mask นะคะ Peel Off Mask ดียังไงนะคะ เขาเข้าไปช่วยกระชับรูขุมขนค่ะนะคะ แล้วก็ยกกระชับใบหน้า หน้าของหนูเนี่ยนะคะ เดี๋ยวใครอยากเห็นนะเดินมาดูหน้าหนูได้นะคะ ไอ้หลอดแรกตอนแรกหนูใช้หนูก็เขาหลอกเราไหมอ่ะทำไมตื่นเช้าขึ้นมามาส่องหน้ารูขุมขนมันยังไม่เห็นมันกระชับเลยนะคะ พอหลอดที่2เอ้ามันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ และหน้าก็คือเป็นคนอีสานนะคะ หน้าก็จะเป็นแบบว่าพ่อแม่ให้มาก็คือกามหลาย <laughs> แต่กามมันหายไปไหนกับบ่ฮู้ค่ะ ตอนนี้เนาะมันหายไปเองค่ะนะคะ เสียงในฟิล์มนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเขาบ่ฮู้ว่าเป็นคนอีสานแต่มาอยู่ภูเก็ตเด้อพี่น้องนะคะ นะคะ1เซตใหญ่ๆแบบนี้นะคะ มี4หลอดนะคะ ราคาสมาชิกอยู่ที่ 1,080 บาทนะคะ คะแนน PV สูงมากๆนะคะ 12,000 PV นะคะ พอใช้เซตนี้เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะนะคะ ถัดมาค่ะ ไม่ใช้ไม่ได้นะ ไม่ใช้ไม่ได้นะคะ ก็คือ Atomy Absolute Cell Active Skin Care นะคะ นี่ก็คือนางเอกของเรานั่นเองนะคะ ครั้งแรกเนาะ พอใครเข้ามานั่งฟัง น่าจะมีเหมือนหนูบ้างเนาะสินค้าทำไมมันแพงจังเลยเข้ามาครั้งแรกไม่กล้าใช้อ่ะมันแพงนะคะ ครั้งแรกหนูก็ไปเล่นกิจกรรมแล้วได้มาฟรีตั้งแต่ที่ได้ฟรีมาจนถึงทุกวันนี้ไม่มีวันไหนที่ไม่ใช้เลยค่ะนะคะ นะคะ ตัวนี้นะคะทำไมถึงใช้พอไปศึกษาค่ะเขาได้รับรางวัลมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรางวัลพระเจ้าเซจงเดวังนะคะ รางวัล IR 52 ใช่ไหมแล้วก็ NEP ก็คือ New Excellent Product นะคะแล้วก็ตัวที่3นะคะ ก็คือตัวที่หนูบอกเมื่อสักครู่นี้นะแต่ละรางวัลค่ะทุกคนค่ะไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆนะคะ คือทุกอย่างอ่ะหนูบอกได้เลยว่ามันคือสินค้านวัตกรรมค่ะ อยากรู้ว่าสินค้านวัตกรรมคืออะไรลองเข้าไปเฟ้นเข้าไปศึกษาเข้าไปหาดูนะเดี๋ยวเฮ้ยหนูนามาพูดอะไรอะสินค้านวัตกรรมไม่เห็นเคยได้ยินเลยนะคะกว่าจะได้มาแต่ละรางวัล ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูนะคะ Absolute ของเรานะคะด้วยนะคะนวัตกรรม De-aging นะคะเขาช่วยฟื้นฟูนะคะยกกระชับผิวหน้าให้กลับผิวหน้าเรามาแบบเต่งตึงเด้งดึงดึงดึงยืดหยุ่นได้นั่นเองนะคะและนะคะเขาจะย้อนวัยผิวให้กับเราเนาะทำให้ผิวหน้าของเราดูอ่อนวัยมากขึ้นนั่นเอง นะคะ อยากรู้ว่าอ่อนวัยยังไงเป็นแบบไหนนะคะทุกคนต้องไปสั่งซื้อและก็ใช้เอาเองเนาะเพราะสภาพหน้าของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะเรามาดูกันดีกว่าว่าเฮ้ย de-aging คืออะไรนะคะ Absolute Skin Care ค่ะด้วยวิทยาการนะคะด้านผิวหนังนะคะเขาหยุดกาลเวลาของผิวด้วย ศาสตร์ยุคใหม่ค่ะ ทำให้มันล้ำหน้าค่ะอะไรที่คำว่าล้ำอ่ะ Atomy เขาพาเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะบางทีไม่ต้องไปนั่งศึกษาไม่ต้องไปนั่งดูอะไรเองมากมายนะแค่เราดูค่ะ Absolute เขาดียังไงนะคะผิวทำให้กระจ่างสว่างใสค่ะนะคะผิวพรรณเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลนะคะผิวมีความยืดหยุ่น นะคะ แล้วก็บำรุงผิวชั้นลึก ยกกระชับผิวหน้าให้กับเราได้ เฮ้ยแค่นี้มันก็ตอบโจทย์แล้วนะไม่เห็นต้องไปนั่งอะไรมากมายเลยตัวแรกที่เราจะต้องใช้ก็คือโทนเนอร์นะคะโทนเนอร์เขาจะเข้าไปนะคะบำรุงผิวหน้า ทำความสะอาดใบหน้าให้กับเราแต่จริงๆอะนะหนูเอามาถูไปหมดเลยนะคะอะไรที่มันตรงไหนที่มันดำๆอยากให้สว่างนะคะลองดูนะไม่ต้องเชื่อหนูนะคะแต่แค่ไปทำลองดูค่ะไปทำตามดูนะคะ และก็ตัวที่2นะคะเขาเรียกว่า Atomy Absolute Ampoule ตอนแรกๆนะคะ ไอตัวแอมพูเนี่ยมันก็มาทำให้หน้าหนูก็เปลี่ยนเหมือนกันนะ คือเป็นคนยิ้มเก่งอะค่ะ อัธยาศัยดีเนาะ พี่ลิ้วก็จะชอบมาหาที่หน้าเราก็ไม่รู้มันชอบมาอยู่ทำไมที่หน้าเรานะคะ แต่พอเราใช้ไปเยอะๆ ใช้ไปโอเคสักระยะหนึ่งนะคะ เอ้ามันหายไปค่ะ โอ้ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้น ตอนนี้แม่กับลูกอยู่ใกล้กันเขาก็จะบอกว่าพี่กับน้องแล้วนั่นเองนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าด้วยเทคโนโลยี De-aging ค่ะ ระดับพรีเมียมนะคะ เขาก็จะช่วยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยต่างๆให้กับเราได้ ใครไม่อยากแก่รีบไปตำรีบไปซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวที่3นะคะ Atomy Absolute Serum นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เป็นเซรั่มระดับพรีเมียม เพราะเขาเข้มข้นมากๆเลยค่ะนะคะ เข้มข้นแล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเราอะค่ะ กระชับนะคะ ยืดหยุ่นด้วยเทคโนโลยีไมโคร โอ้โห ฟังแล้วแต่ละอย่างนะ คือถ้าไม่ใช้หนูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะ นะคะ ตัวที่4นะคะ ตัวที่4คือนะคะ ก็คือ Absolute นะคะ ตัวโลชั่นนั่นเอง โลชั่นเขาจะเข้าไปทำอะไรนะคะ เขาบอกว่าตัวเนื้อโลชั่นนะคะ เขาจะไปทำให้ เนื้อสัมผัสเราอ่อนโยนนะคะ ฟังแล้วมัน smooth smooth นะ อ่อนโยน ทำให้ผิวพรรณเราอะค่ะ มีชีวิตชีวานะคะ บางคนยิ้มหน้าตายค่ะ นิ่งๆ เฉยๆ ใครก็คงไม่กล้าเข้าหาเรานะคะ แต่เราค่ะเป็นคนไทยสยามต้องยิ้มเก่งๆ ยิ้มสวยๆ เนาะ และนะคะใช้ชุดนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ พี่ลิ้วจะไม่มาหาเราแน่นอนนั่นเองนะคะ และตัวนี้ค่ะ Absolute Eye Complex นะคะ ชอบตรงนี้มันชอบมีอ่ะ มันชอบมา ไม่รู้มาได้ยังไงนะคะ Absolute Eye Complex ของเรานะคะ เขาจะเข้าไปช่วยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยรอบดวงตาได้ แต่ของหนูไม่ใช่แค่ใช้แค่รอบดวงตานะคะ หน้าทั้งหน้านี่แหละค่ะ โบกไปเลยค่ะนะคะ เพราะว่าหน้าของเราคือหน้าร้านนะคะ หน้าของเราคือหน้าร้านนะคะ ถ้าหน้าเราไม่สวยแล้วเราจะไปขายได้ยังไงอะคะ ถูกไหมคะ สุดท้ายนะคะก็คือ Atomy Absolute Nutrition Cream ทำไมต้องใช้ล่ะ Nutrition Cream เนี่ยนะคะ ตัว Nutrition Cream นะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยนะคะ ยกกระชับผิวหน้า ทำให้หน้าเราเต่งตึงนะคะ ยืดหยุ่นได้ ถามว่าทุกคนพอเริ่มอายุเยอะเข้าไปเนาะ สังเกตนะ จับดูนะ ทุกคนจะมีเหนียง มีเหนียงแล้วทำยังไงคะ ทำยังไงมันก็ไม่ขึ้นสักที ลองจับดูสิ อุ้ยแต่ละคนทำไมเชื่อฟังเราดีจังเลยอ่ะ จับกันหมดทุกคนเลย <laughs> นะคะมีเหนียงค่ะนะคะแล้วถ้าเรานะคะใช้ไปบ่อยๆนะคะเขาจะยกกระชับได้ดีก็ดูจากกรามอ่ะพ่อแม่ให้มาน่ะมันยังหายเลยแล้วนับประสาอะไรกับหน้าเราเนี่ยกับแค่เนื้อน่ะใช่ไหม มันต้องยกกระชับแล้วมันก็ดีขึ้นจริงๆนั่นเองนะคะเรามาดูกันดีกว่าว่าเฮ้ยที่พูดมาเนี่ยโกหกไหมนะคะเปล่าเลยนะคะก็คือมีผลการทดสอบนะคะความพึงพอใจจากคนที่เขาใช้ Absolute นะคะ 90% ค่ะเขาบอกว่าผิวเรียบเนียน นะคะ 90% เลยทีเดียวนั่นเองนะคะ 95% ผิวนะคะเปล่งประกายนะคะ แล้วก็ ทำให้นะคะผิวนะคะมีความเปลี่ยนแปลงในการใช้ในวันถัดไปเลยว้าวนะคะใช้แค่คืนเดียวตื่นเช้าขึ้นมาหน้าดีเลยนะคะแล้วก็สภาพผิวของเราอะค่ะดีขึ้นนะคะและ 100% ค่ะเขาบอกว่าผิวอะค่ะชุ่มชื้น สาวๆที่ทำงานตากแดดอยู่ในห้องแอร์นะคะ ใช้เถอะค่ะนะคะ ใช้เถอะนะคะและราคาสมาชิกค่ะ1เซตใหญ่ๆที่พูดมานะคะ 6,000 บาทเอง โอ้ถูกมากๆนะคะ ไอ้ 6,000 บาทเองไม่ว่านะคะ เจอคะแนน PV เอาไปทำต่อยอดธุรกิจนะคะถึง 100,000 PV โอ้โหอะไรมันจะสุดยอดขนาดนี้นะคะและขออนุญาตขายตัวเองสัก2นาทีนะคะทำไมหนูพูดสินค้าแต่ละตัวที่พูดมานะคะ หนูเคยเป็นผู้ป่วยติดเตียงมาก่อน นะคะเป็นมนุษย์เหล็กปอดเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนะคะผิวพรรณไม่ดีนะคะ กึ่ง SLE ก็แล้วกันนะคะ ดูคอนะมันก็เริ่มยุบลงนะคะ และหมอที่ดีที่สุดคือตัวเราทุกๆครั้งที่หนูจะพูดหนูจะพูดแบบนี้นะคะแต่อย่าเลียนแบบนะคะเดือนหน้าเข้าครบ6เดือนละที่หนูไม่ได้กินยาไทรอยด์เลยแม้แต่นิดเดียว ไม่ใช่ว่าหมอบอกว่าหยุดกินนะหนูนี่แหละหยุดกินเองนะคะ เพราะว่าเราดูแลเราได้เยอะนะคะแต่อย่าทำตามถึงบอกนะถ้าคุณ ดูแลตัวเองไม่มากพอนะคะของหนูเปลี่ยนแปลงอาหารมา10ปีด้วยนะคะ ถ้าใครนอนกับเตียงมา3ปีเนาะจะรู้ค่ะ อยากจะอาบน้ำเข้าห้องน้ำจะไปไหนทำอะไรมันลำบากเนาะแล้วเขาคืออารมณ์ความป่วยของเราอะกินกระดูก ปวดชนิดที่ว่าให้ฉันตายไปเถอะฉันไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้ละ นะคะ พอเถอะเอาเถอะและอยากจะบอกนะคะให้กำลังใจคนที่รู้สึกท้ออะมาดูหนูเนี่ย นะคะหนูถือว่าหนูตายแล้วเกิดใหม่สอง กำลังใจของหนูก็คือลูกนะคะ ตอนนั้นใช้คำว่าตอนนั้นเนาะ ท้องด้วยแล้วก็สภาพร่างกายคิดแบบนั้นถามหน่อยสิ คุณคิดว่าหายใจอยู่บนโลกใบนี้ได้บุญไหมอะทุกวันเนี้ย นะ แต่ตอนนี้ลูกสาวอายุครบ19 ปีแล้วค่ะณเวลานั้นนะคะขอบคุณค่ะ คิดแค่ว่าขอแค่ฉันมีลมหายใจอยู่กับลูกแค่15 ปีก็พอ นะคะและนอนสมมุติเรานอนวันนี้เนาะพรุ่งนี้เช้าตื่นมาขอแค่ฉันมีลมหายใจ ในวันถัดๆไปอ่ะเพราะฉะนั้นไม่มีเป้าหมายไม่มีโฟกัสอะไรเลยขอแค่ตื่นขึ้นมาฉัน ลืมตาเห็นลูกอ่ะแค่นี้มีความสุขนะคะอยากจะให้กำลังใจทุกคนค่ะ ถ้าวันนี้ผู้หญิงคนนี้ทำได้นะคะ เชื่อค่ะว่าทุกคนในห้องนี้ทำได้ค่ะขอบคุณค่ะ